สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี่ News ข่าวดีอีกแล้วนะคะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ใจดีนะคะ จะผูกแขนรับขวัญหลานน้อย นั่นก็คือน้องคูณลูกชายของก้องวายุนะคะเพิ่ง ยังไม่ถึงขวบด้วยซ้ำเนาะอายุ 8 เดือนนะคะ จากไลฟ์สดเมื่อ1วันที่ผ่านมานะคะที่แล้วเนาะ บอสบิ๊กก็บอกว่าได้มี บางช่วงบางตอนบอสบิ๊กก็ได้พูดถึงหลานน้อย นั่นก็คือลูกชายของก้องวายุนะคะ ก้องจูเนียร์นั่นเองนะคะ ก็เห็นบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์รับเชิญ น้อง ก้องวายุน้อยก็ว่าได้นะคะ ก็คือลูกชายของก้องในวันที่ 16 นะคะ และบอสก็บอกว่าอยากจะผูกแขนเอาหลานอะไรประมาณนี้นะคะ นั่นก็คือลูกชายของก้องวายุนะคะ ด้วยความที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็เป็นคนมีเมตตาอยู่แล้วนะคะ มีเมตตากับลูกน้อง มีเมตตากับทุกคนอยู่แล้วนะคะ ก็อยากจะให้ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้น้องก้องน้อยหรือน้องคูณนะคะ มาเปิดตัวเลยในวันที่ 16 นะคะเนาะน้องคูณก็จะมี และเห็นบอกว่า FC แฟนคลับก็ อยากจะให้น้องคูณนะคะ มีเพจเป็นของตัวเองนั่นก็คือเพจของน้องคูณนะคะ ก็ นี่แหละนะคะ ก็เป็นเรื่องดีอีกเรื่องหนึ่งที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มีเมตตานะคะ เมตตา ศิลปินในค่ายโตเกียวมิวสิคนั่นก็คือก้องวายุนะคะ และ เร็วๆนี้นะคะ เมื่อ 5 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ ก็น้องคูณก็มีเพจ Facebook เป็นของตัวเองแล้วนะคะ โดย 5 ชั่วโมงที่ผ่านมา มีผู้ติดตามถึง 10,000 คนนะคะ โดยเพจนี้ก็เป็นของน้องคูณและก็คุณแม่เอมนะคะ โดยก้องวายุก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็ทางเพจนะคะก็ได้แจ้ง ประมาณว่าโดยข้อความที่ขึ้นก็ประมาณว่า @all นะคะ ขออนุญาตแจ้งพี่ๆแม่ๆนะครับ สำหรับท่านที่ถามหาเรื่องให้มาลัยน้องคูณนะคะ น้องคุณเนาะให้เป็นส่วนรับผิดชอบของแม่น้องนะครับ ผมพี่ๆแม่ๆสามารถโอนและส่งสลิปให้แม่น้องโดยตรงเลยครับ โดยไม่ต้องผ่านก้อง ก้องไม่มีส่วนรับผิดชอบ คือค่าเลี้ยงดูแต่ละเดือนในส่วนอื่นๆ แม่น้องรับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวครับผมสำหรับพี่ๆแม่ๆที่ต้องการอยากให้มาลัยน้องคุณ สามารถโอนบัญชีแม่น้องโดยตรง บัญชีนี้เลยครับนะคะ ก็จะมีบัญชีด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆอีกเรื่องหนึ่งเนาะที่เราจะมี เขาเรียกว่าอะไรอะลูกหลานเนาะลูกหลานของค่ายโตเกียวมิวสิกเพราะแว่วๆเห็นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์จะผูกแขนผูกข้อมือรับหลานแล้วนะคะ นี่ก็เป็นเรื่องดีๆเดี๋ยวเรามาฟังนะคะคลิปบางช่วงบางตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้พูดถึงน้องคุณนะคะลูกชายของก้องวายุนะคะแล้วก็พูดถึงเจตนาของตัวเองเนาะด้วยความใจดีมีเมตตานะคะเห็นไหมล่ะว่าอยู่กับบอสบิ๊กก็คือโตเกียวชัดๆเลยนี่แหละนะคะเนาะก็คงสร้างบุญมาด้วยกันนะคะถึงได้มาเจอกันแถมยังจริงๆแล้วน้องคุณนะคะหน้าตาคล้ายๆกันอีกนะหน้าตาคล้ายๆน้องโตเกียวนะคะและก็หลังจากที่หลายๆช่องหลายๆเพจนำไปลงนะคะก็เป็นเรื่องดีๆนะคะ FC แฟนคลับก็ได้แสดงความคิดเห็นเนาะบางคนก็บอกว่าแม่ก็สวยพ่อก็หล่อลูกก็เลยหน้าตาดี อนาคตข้างหน้าเนาะเขาทั้งคู่ก็จะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นอาจจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้พ่อแม่ลูกอะไรประมาณนี้นะคะ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าหน้าตาคล้ายน้องโตเกียวเหมือนกันนะเนี่ยน้องมีบุญมากเลยที่มีแต่คนรักเอ็นดูมากมายนะคะพูดถึงน้องคูณเนาะ ดีแล้วนะคะเนาะ ก็ทุกอย่างก็กำลังดีแม่ก็สวยพ่อก็หล่อน้องก็ต้องหน้าตาดีอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆที่ FC นะคะก็เชียร์นะคะ อยากให้น้องคูณนะคะมาในวันที่ 16 นะคะถ้าเป็นไปได้เนาะแต่ รอให้ถึงวันที่ 16 อาจจะมีเซอร์ไพรส์นะคะเดี๋ยวเรามาฟังบางช่วงบางตอนที่ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ได้พูดถึงน้องคูณกับ พ่อก้องวายุกันนะคะเดี๋ยวดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดชมคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ซ้อมละครวันนี้เป็นคิวซ้อมพรุ่งนี้ก็เป็นคิวซ้อม
ผมว่าจะซ้อมเดี๋ยวผมว่าจะซ้อม
หมู่ว่านก็ซ้อมอย่างเอาหมู่ว่านก็ซ้อมแต่ดนตรี หมู่ว่านเนี่ยก็ซ้อมดนตรีพี่น้อง มื้อนี้
ที่ตรงนั้นไม่ใช่
จะหน่อย3 ทุ่ม3 ทุ่มนี่นัดเด็กๆมานัดไอ้พวกโตเกียวมิวสิกมา
มันดีว่ามันอย่างนอกกินบ่มัน
เออมามันก็สิมาอยากกินละพวกนักร้องนี่
ตรงนี้หอมมาก
ย่างไป พูดนะ
หอมผักเลิศมากค่ะไม่คิดว่าจะหมักเป็น
หวาย มาบ่เปลี่ยนกันได้แซ่บพวกเก่าดิ ซุมือนี่วะซุมือนี่นวัตกรรมมันหลายแล้ว
เอาเงินมาที่ไปซื้อเครื่องปรุง
สิไปซื้อมันยากครับบอกสบายมีมากอหย่าง บออัน FC มันวางซีผมก็เลยว่าวันที่16เนี่ย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันว่า คือ FC เรียกร้องของมาหลาย อยาก เห็นน้องคุณ กล่องมาอยู่หน่อยมาขึ้นเวทีโตเกียวมิวสิก วันที่16นี้รอลุ้นว่าน้องจะได้มาไหม เพราะว่า บอสกำลัง คุยกับ แม่น้องคุณอยู่แล้วก็ว่า กล่องว่าอยู่หน่อยสิมาเดบอเบบีหน่อย มาผูกคอเอามาผูกแขนร้านดู ผูกแขนร้านหน่อยประธานร้านหน่อยได้ ค่าแพงปอบแพงเปิดไปใส่ละพี่น้องเนาะ มุจะวางไหนเนี่ย ปาร์ตี้หน้าออฟฟิศประสัน ปาร์ตี้หน้าออฟฟิศอยู่หลักล้านเห็นเสาไฟแล้วก็
เอาไฟ
มีกองอะไรไหมข้างหลังอ๋อไม่มีกองเนาะ
ไม่มีแล้ว
ย่างหน่อยรถมากก็คือบ่ต่ำห้องให้ต่ำเสาไฟก่อน
อยู่ไปเดียวก่อน
แต่ต่อไปเลยหักใจสัตว์
กำลังย่าง อัน หอมๆเลยพี่น้องเบื้อง เดี๋ยวให้ดู อุ้ย
รถหนา
กำลังย่างโยยูอ่ะกำลังย่างโยยูอ่ะเดี๋ยวขอเดี๋ยวกลับกล่องนะพี่น้องด้วย โอ้ยผมก็เลยปิว ปาด
คือน้ำของ
ตาอยู่นะ
ผมรู้หลันน้องไก่ซองอันนี้
เฮ้ย
เลี้ยงแบบ
ตามาก
สีน่ากินมาก
ตะบ้าแตกตะบ้าแตกแล้วมาสิรถหุ่น
เหมือนร้านทำไม้โปรตีนกินได้ไม่อ้วน
ที่เบิ้งที่หลาพี่น้องวิว
นุ่มด้วยนะ
โอ้ โอ้
ต้องเฮดซันซี่เป็นบองอันนี้แล้วดิ
หอม
เป็นบางอย่างเตะ
เออ
ย่างถึงย่างลงพอดีเมย
โทษแน่นะตีโทษแน่
ก็กินแล้ว
ฮะ
เขาจะตีเบอร์เป็นบอเบอร์ขายนะบ่นั่น
แมน
โทษแน่
เสือเลย
แต่ละหนึ่งห้องสองห้องสามห้องสี่ห้า
ก็วิวหลักล้านไงหลักล้าน
ทำไม
กระจังว่าน่ะล่ะมึงโทษให้กูหน่อยเด้อ
เดี๋ยวจะโทรเช็คดูก่อนว่า บอสถึงเลขรางวัลที่หนึ่งว่าจะซื้อให้อยู่
บอสเถือกละ ไป
ก็ถือกับสีเสือด้วย
ซื้อๆเป็นนีซื้อเอา
เป็นเนียว
ทีนี้เขากับเฮ็ดกลุ่มปีพี่น้องกับสนับสนุนเขากับเอาซื้อมาเนี่ยล่ะ
เออใช่ พี่น้องเข้าใจดี
เพื่อ ขายเพลงเขา
พี่น้องเข้าใจดีอยู่
ตอนนี้คือแบบจะหลังจากที่แบบว่าจะแบบว่า จะถือศีลกิน
สีมันคือตั้งอันนี้เลยอ่ะสีเหมือนเราซื้อมาเองเลยอ่ะ
สีมันไปอยู่ร้าน
เออสีมันอยู่ร้านแต่อันนี้คือเราแบบทำเองเด้
สีแบบหวานหวนชวนฝันชวนกิน
สีงามมาก
แล้วดูปีกไก่สิแบบ เนี่ย
เฮ้ย แค่พูดน้ำหนักก็ขึ้นแล้วนี่
บอลคือเห็ดเด็กสีงามแท้เฮ็ดได้ไดนี่
หอมมาก
เฮ้ย
ว้าวช่วยด้วย
จะได้แตกใช่กัน
เฮ้ยแขกมา
อย่าเริ่มมาอีกเลย
บอสสังกะเสียแบ่งให้เรากินน้ำมาเรามากแบ่งให้เรากินน้ำทันดี
แล้วดูเนื้อตับสิ สีสวยนะ
<laughs>
เป็นแต่ซื้อแต่บอกว่ากี่กับให้
ตามาก ตาเอมาก ใส่ละซุ่มเจ้าโอ้ย
กับ
ได้ฟิวได้ฟิวมึงนี่ได้ฟิว ก็เลยว่าเดี๋ยววันที่16มาลุ้นกันว่ากล่องหน่อยว่าอยู่กล่องว่าอยู่หน่อยจะมาบอกล้องวายุน้อยจะมา ได้ไหมเพราะว่ามันก็เดินทางไกลอยู่แต่ว่าอยากให้มาแบบ ฝากเนื้อฝากตัวน้ำ FC เฮาแน่เป็นลูกร้านโตเกียวมิวสิกแล้วยังเป็นทางการแล้ว แซ่บเด้อเขาว่าอย่างของความแซ่บอร่อย ผู้หนาคนอย่าง มันอย่างบัดได้กินมันเป็นนางเฝ้าเลย
มันอิ่มแล้วมันนางอยากมันอิ่มแล้ว
มันอิ่มแล้ว
กินทั้งเสียมเอามันบ่อิ่มอยู่ไหนเนาะแซ่บ
ป่านนี้ ความที่ว่า FC เพิ่นอยากเห็น ก็เลยคุยกับก้องวายุอยู่ว่าเฮาเสียหลานมาฝากน้ำพี่น้องบอ จังใดแบบ FC กับฮักแล้ว FC กับอยากอันเห็นหน้าแล้ว มันก็เลยว่าเดี๋ยวคุยกันก่อนว่าสั่น แล้วมาดูกันนะว่าก้องวายุน้อยจะอุ้มลูกขึ้นหานจะเป็นยังไง ลูกเสียอุ้มบลสู
สิคือบอ
มันเคยอุ้มบอ
มันคือบอมาดูมันสิ
มันสิตกบอ
โคตรสันดานเลย
หืมยังละสู
เฮ้ยเนี่ย
เห็นมันนั่งปุ๊บมันเหียเลย
นางปุ๊บกับเฮียปั๊บ
เอ้ยซุ่มบ่เขียมเอ้ย กองว่าอยู่เอาลานมาสิผูกแขนด้วยทองคำ
เออ
สิผูกแขนทองคำ เอามาเอามาโลดคอยสิผูกก้อนมู ผูกแขนเอาลานด้วยสร้อยทอง
เสือท้องเส้นนี้หรอ
สร้อยทองเส้นนี้เก็บเงิน2 ปีจึงได้ ซื้อมาขายไป สิมาหมักไก่เอามาไก่กันเนาะ